ยินดีต้อนรับสู่ช่วง Steel Sport นะครับวันนี้ก็จะมาพบกันอีกครั้งนะครับในฟุตบอลยูโร 2024 วันนี้ผมก็จะมาสรุปนะครับสรุปเส้นทางทีมชาติอังกฤษนะครับว่าทำไมเขาถึงได้เข้ารอบชิงนะครับเส้นทางของเขาตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายจนถึงรอบ 8 ทีม จนถึงรอบ 4 ทีมแล้วก็รอบชิงเนี่ย เขาเจอใครมาบ้างแล้วเขาก็ ผ่านกับอะไรมาสถิติแมตช์มีอะไรเกิดขึ้นในแมตช์นั้นๆผมก็จะมาพูดคุยกับทุกคนนะให้คนรับชมรับทราบกันแล้วก็ ถ้าใครอยากดูยูโร 2024 ก็สามารถดูได้ผ่านทางฟรีทีวีระบบ KU Band ก็สามารถดูได้ที่ช่อง 36 นะครับ PPTV แล้วก็ทางเว็บไซต์ PPTV 36 Live นะครับ แล้วก็ แบบเสียเงินก็ทางแอป 2 นะครับ สามารถโหลดมาใช้งานกันได้นะ วันนี้ก็มาพูดถึงครับทีมชาติอังกฤษว่าเขาเนี่ยผ่านลมร้อนผ่านหนาวอะไรมาบ้าง อังกฤษเนี่ยเป็นทีมที่เจอดราม่าแล้วเจอมรสุมมาตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มแล้วก็รอบ 16 ทีมเขาได้ถูกลดเต็งลงนะ ในก่อนรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยอังกฤษคือเต็งหนึ่งแต่ว่า ตั้งผ่านเข้ารอบ 16 ทีมมาเนี่ย อังกฤษคือเต็ง 3 เต็ง 2 คือฝรั่งเศส เต็ง 1 คือสเปนนะครับซุปเปอร์คอมนะไปให้ ได้ประมวลผลไว้คือ AI ประมวลผลไว้นะครับ แล้วก็ AI น่าจะประมวลผลถูกคือสเปน แต่ว่าฝรั่งเศสตกรอบไปแล้วเพราะโดนสเปนเนี่ยเคลียร์ตกรอบไปแล้วก็ ทางอังกฤษเนี่ย ก่อนรอบแบ่งกลุ่มเขาคือเต็งหนึ่งแต่ว่าเข้ารอบ 16 ทีมมาเขาคือเต็ง 3 แล้วก็ การชนะของอังกฤษเรียกได้ว่ากระท่อนกระแท่นแล้วก็เรียกได้ว่าดวงล้วนๆเป็นแท็กติกที่รัดกุมแล้วก็รอช่วงนาทีสุดท้าย ยิงแซงชนะแล้วก็จบไปเลยนี่คือสไตล์การเล่นของเกเรต เซาเกต คือการรัดกุม รัดกุมเหมือนงูเหลือม เหมือนงูเหลือมรัดไก่ครับเหมือนงูเหลือมรัดไก่เลยครับยิ่งรัด รัดรัดรัดถึงนาทีสุดท้าย ก็กินเหยื่อไป นี่คือสไตล์การเล่นของอังกฤษ เล่นแบบรัดกุมส่งบอลง่ายๆ เล่นง่ายๆ อย่าไปเล่นยากครับเล่นง่ายๆ ส่งบอลเข้าใจง่ายๆ อย่าไปผาดโผนชิ่ง2-3ไม่เอาครับอังกฤษเล่นสไตล์อย่างนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ถ้าลูกง่ายๆแบบแต่ว่าง่ายๆของอังกฤษเนี่ยเป็นการเข้าทำที่รวดเร็วนะไม่ใช่เป็นการเข้าทำที่ช้าๆเฉยๆไม่ใช่ อังกฤษเล่นเร็วมาก แล้วก็การเข้าทำของอังกฤษเนี่ยมันก็ เราเป็นคนดูบอลครับ มันดูง่ายๆมันเราดูแล้วรู้ออกเลยว่าเขาจะทำอะไรเขาส่งอย่างนี้แน่นอนแล้วก็เขาจะย่อนจะนี่แน่นอนเราทายถูกแต่ว่าถ้าเราไปดูกับสเปนสเปนจะมีการชิ่ง1 2 1 2 3 1 2ก็ชิ่ง ตัวหนึ่งวิ่งหลอกตัวหนึ่งวิ่งเข้าออกคือมัน เป็น step ที่สเปนซ้อมกันมามันเรายังทายยากเลยว่าสเปนจะทำอะไรในการขึ้นเกมรุกแต่ว่าอังกฤษเนี่ย เราสามารถทายได้เลยนะครับเพราะว่าถ้าใครดูบอลที่ลีกอังกฤษบ่อยๆเนี่ย ก็จะรู้เลยว่าอังกฤษเนี่ยจะเล่นง่ายๆอย่างนี้จะชอบเล่นอย่างนี้จะเล่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็สามารถเดาแท็กติกกันได้ว่าอังกฤษเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆรัดกุมแล้วก็รอดวงครับ แล้วก็อังกฤษเนี่ยก็สามารถนะครับ สามารถ ที่จะผ่านรอบนี้มาได้ในการเจอสโลวาเกียนะในการเจอสโลวาเกียเนี่ยอังกฤษสามารถ ผ่านชนะเข้ารอบมาได้นะในรอบ16ทีมสุดท้ายก็จูดเบลลิงแฮมก็มายิงประตูนะเรียกว่ายิงประตู ตีเสมอแล้วก็แฮร์รี่เคนก็มาซัดประตูชัยในช่วงทดเวลานะครับ120นาทีแฮร์รี่เคนก็มายิง ประตูชัยให้กับอังกฤษสามารถผ่าน สู่รอบ8ทีมไปได้สำหรับอังกฤษแล้วก็มาเจอรอบ8ทีมครับ อังกฤษเนี่ยเจอรอบ8ทีมเนี่ย ผลบอลนี่สูสีคู่คี่เซาเกตก็เล่นรัดกุมเหมือนเดิมนะแต่ว่า อังกฤษเนี่ยโดนขึ้นนำก่อนอีกแล้วนะในแท็กติกที่เล่นรัดกุมก็ทีมตรงข้ามก็รู้ว่าอังกฤษเล่นรัดกุมก็ไม่สามารถทำให้ทีมตรงข้ามกลัวอังกฤษได้ก็โดนสวิตเซอร์แลนด์ยิงขึ้นนำไปก่อนนะเอมโบโรนะในนาทีที่75ก็บูโยซาก้าก็มาตามตีเสมอในนาทีที่80ทำให้อังกฤษเนี่ย มาเตะ ชิงจุดโทษทดเวลา120นาทีทดเวลาพิเศษก็ไม่สามารถยิงกันได้ก็มาจบที่การยิงจุดโทษอังกฤษก็สามารถชนะจุดโทษ สวิตเซอร์แลนด์ได้นะครับแล้วก็ สามารถเก็บชัย ในรอบ8ทีมสุดท้ายรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากก็คือจุดที่มันน่าสนใจ จุดที่มันน่าสนใจและจุดที่มันน่าติดตามเนี่ยเป็น Talk of the Town ก็คือลูกยิงประตูของเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะเทนเนี่ยยิงจุดโทษ ลูกสุดท้ายลูกขึ้นนำลูกประตูชัยเทนก็สามารถยิงเข้าแล้วก็ทำให้อังกฤษชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้นะแล้วก็บุคโยซาก้าก็ยิงนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คนที่เคยยิงประตูไม่เข้าในรอบชิงกับอิตาลีก็สามารถยิงประตูเข้าไปได้นะยิงลูกโทษเข้าไปได้นี่คือ Talk of the Town ของรอบ8ทีมสุดท้ายของอังกฤษนะครับแล้วก็ มาถึงรอบรองชนะเลิศรอบรองชนะเลิศเนี่ย ผมมองรอบรองชนะเลิศเนี่ยผมคิดว่าอังกฤษจะแพ้เนเธอร์แลนด์เพราะว่าฟอร์มเนเธอร์แลนด์เนี่ยฟอร์มดีมากแต่ว่าถ้ามาเทียบกันปอนด์ต่อปอนด์แล้วเนี่ย นักเตะอังกฤษก็เก่งกว่าเนเธอร์แลนด์อยู่ดีนะครับคุณภาพอะไรประสบการณ์ความทนต่อความกดดันเนี่ย เนเธอร์แลนด์จะตื่นสนามมากกว่าอังกฤษทำให้อังกฤษเนี่ย เล่น นิ่งกว่าเนเธอร์แลนด์เพราะว่าเจออะไรมาเยอะกว่านะผ่านเข้ารอบชิงรอบอะไรมาแล้ว พลาดมาแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขกันมาแล้วครับ อังกฤษมีประสบการณ์มากกว่าเนเธอร์แลนด์สามารถ ฉกฉวยเอาชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้ในรอบ4ทีมสุดท้ายรอบรองชนะเลิศครับอังกฤษก็สามารถชนะเนเธอร์แลนด์ไปได้2-1คนที่ยิงประตูนะครับ คนที่ยิงประตูแต่ว่าอังกฤษเนี่ยเจอนัดชิงเนเธอร์แลนด์เนี่ยอังกฤษก็โดนยิงนำอีกแล้วนะอังกฤษก็โดนยิงนำด้วย ชาบีซิมอนนะชาบีซิมอนก็มายิงขึ้นนำให้กับเนเธอร์แลนด์นำอังกฤษ 1-0 นะครับแล้วก็ แฮร์รี่เคนมายิงตีเสมอด้วยลูกโทษนะ ด้วยจุดโทษนะครับแล้วก็ วัตกินนะวัตกินก็มายิงประตูชัยในนาทีที่90นะทำให้อังกฤษชนะไปในรอบ4ทีมสุดท้ายไปได้นะทำให้อังกฤษได้เข้าชิงนะครับ แล้วก็มาดูสถิติที่มันน่าสนใจ แล้วก็เขาก็เข้ารอบชิงนะอังกฤษชนะเนเธอร์แลนด์เขาก็เข้ารอบชิงไปเจอกับสเปนนะครับแล้วก็มาดู สิ่งที่น่าสนใจของทีมอังกฤษมีสถิติแปลกอยู่สถิติหนึ่งคือตั้งแต่รอบ8ทีมมาเนี่ย อังกฤษโดนทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงขึ้นนำก่อนทุกครั้งครับเขาโดนอังกฤษเนี่ยโดนยิงขึ้นนำก่อนนะครับ แล้วอังกฤษก็มาตามตีเสมอแล้วก็เก็บชัยชนะมาได้จนถึงรอบชิงชนะเลิศนะ ถ้าสเปนยิงอังกฤษยิงนำอังกฤษก่อนเนี่ยผมว่ามันเริ่มสนุกมันจะสนุกมากแต่ว่าถ้าอังกฤษยิงนำสเปนก่อนเนี่ย มันก็จะเป็นความรู้สึกแบบหนึ่งมันก็จะเป็นสถิติที่มันจะเป็นแบบเดิมหรือเปล่าก็ต้องมา รับชมรับทราบกันนะครับแล้วก็ อังกฤษในตั้งแต่รอบ8ทีมเนี่ย โดนฝั่งตรงข้ามยิงขึ้นนำก่อนทุกครั้งนะโดนยิงขึ้นนำอังกฤษก็มาตามตีเสมอนี่อาจจะเป็นแท็กติกของเกเรต เซาธ์เกตก็ได้นะครับทำให้ อังกฤษสามารถ เอาชนะทุกทีมไปได้เพราะว่าอังกฤษใช้แรงฮึดนะคือเล่นรัดกุมรัดกุมรัดกุมไปรัดกุมรัดกุมและเล่นรัดกุมไปเรื่อยๆจนฝั่งตรงข้ามเขาก็ลุกลุกลุกจนเหนื่อยครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยบุกจนเหนื่อยก็สามารถยิงประตูเข้าลูกยิงประตูเข้าลูกหนึ่งแล้วก็ อังกฤษก็มาเล่นเกมรุกบ้างเพราะว่าเกมรุกของอังกฤษเนี่ยนักเตะของอังกฤษมันโหดอยู่แล้วนะ อังกฤษนักเตะอังกฤษเทียบปอนด์ต่อปอนด์ทุกทีมเนี่ย กองหน้าอังกฤษกองกลางอังกฤษเนี่ยมันโหดมากๆนะ ทำให้อังกฤษก็สามารถยิงลูกหนึ่งได้ทุกครั้งลูกตีเสมอได้ทุกครั้งนะครับ อังกฤษก็สามารถ ตีเสมอทุกทีมนั้นตั้งแต่รอบ8ทีมนะตีเสมอแล้วก็เก็บชัยชนะตีเสมอแล้วเก็บชัยชนะมาได้จนถึงรอบชิงครับ มาดูกันว่ารอบชิงเนี่ยอังกฤษจะโดนนำก่อนหรืออังกฤษจะยิงนำก่อนนะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับรีวิวสินค้านะครับที่ลิงก์ ในคำอธิบายของวิดีโอและก็ในคอมเมนต์นะครับให้ ทุกคนไปเลือกกด เลือกดูสินค้ากันได้นะที่คอมเมนต์กับคำอธิบายวิดีโอคลิปนะแล้วก็ สินค้าที่ผมจะมา รีวิวแล้วก็แปะโพสต์ให้คนไปเลือกซื้อกันถ้าใครสนใจสามารถไปเลือกดูชมกันได้นะครับ ในคำอธิบายวิดีโอกับ ในคอมเมนต์แล้วก็ เพิ่มเติมในชุมชน YouTube นะซึ่งผมจะขึ้น รูปขึ้นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันนะก็ ถ้าใครสนใจที่จะซื้อสินค้านะครับที่ทางช่องเรานะแนะนำ ให้กดไปที่คำอธิบายกับ ที่คอมเมนต์ปักหมุดแล้วก็ที่ชุมชนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าไป รับชมสินค้าที่เรานำมารีวิวให้ทุกคนได้ ชมกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเราทำเว็บรีวิวสินค้าจากแอป Lazada นะ เป็นสินค้าที่มีรีวิวเนี่ยสูงนะครับ แล้วก็ มีการรับประกันจากผู้ขายในแอป Lazada นะ ผมทำเว็บที่ Google Site ครับ สามารถให้ทุกคนไป คลิกลิงก์ในคำอธิบายคลิป แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์ได้นะครับ ในคอมเมนต์แล้วก็ใน คำอธิบายวิดีโอนะใน description วิดีโอ ชื่อเว็บที่ผมทำเนี่ย เว็บมันชื่อว่า Sale Review Shop นะ ให้ทุกคนสามารถ คลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เพราะว่าลิงก์นั้นมันจะเป็นลิงก์รีวิวสินค้าทั้งหมดเลยนะ จากแอป Lazada นะ